เคยตั้งคำถามไหมครับว่าทำไมมนุษย์เราถึงต้องเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ เพื่อที่จะสร้างชุดความรู้เอาไว้ส่งต่อให้กับ ลูกหลานของเรา เป็นไปได้ไหมครับว่าวัตถุประสงค์หลักๆในการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเรานั้น ก็เพื่อที่จะเรียนรู้ความไม่แน่นอน และเราพยายามที่จะสร้างความรู้เพื่อที่จะเอาชนะความไม่แน่นอน และตอนที่เราพยายามที่จะเอาชนะความไม่แน่นอนจากทุกสรรพสิ่ง บางทีนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราจะเรียนรู้สาเหตุแห่งความทุกข์ครับ ช่วงนี้ผมกำลังติดตามซีรีส์ชุด Star Trek นะครับใน Netflix นะครับ ที่สนใจเรื่องนี้ก็เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตในตอนที่มนุษย์เราเนี่ยสามารถที่จะท่องไปในอวกาศอันกว้างไกล สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่เราได้จากการเดินทางก็คือย้อนกลับมาดูตัวเองเข้าใจตัวเองว่าทำไมชีวิตของเราเป็นแบบนี้นะครับ ในภาพยนตร์ชุดนี้นะครับก็มีเรื่องราวการผจญภัยไปในดินแดนต่างๆ แล้วมีมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าวัลแคน มนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์วัลแคนนะครับเป็นนักคิด เป็นนักตรรกะ เป็นคนที่รู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกในแบบของมนุษย์นี่นะครับเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้ชีวิตมีปัญหา เพราะชาววัลแคนเห็นว่ามนุษย์โลกเนี่ยใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกในการตัดสินวิธีการเลือกวิธีการใช้ชีวิต ซึ่งผิดแผกแตกต่างกับชาววัลแคนนี่นะครับที่สั่งสอนให้ใช้ตรรกะใช้ความคิดใช้การคำนวณทุกอย่างซึ่งมีความแม่นยำสูงมาก แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือจู่ๆมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มีชาววัลแคนคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากในซีรีส์ชุดนี้ใครที่เป็นแฟนคลับ Star Trek นะครับย่อมคุ้นชื่อสป็อกนะครับเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์ที่จดจำง่ายหูเรียวยาวชี้แหลมขึ้นไปแล้วก็คิ้วตั้งขึ้นไปนะครับ ก็เป็นชาววัลแคนที่ว่ากันว่ามีความฉลาดอัจฉริยะ ปกติชาววัลแคนเมื่อเทียบกับโลกมนุษย์แล้วเนี่ย การใช้ความคิดการใช้ศาสตร์เรื่องการคำนวณตรรกะเนี่ยก็อยู่เหนือมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วแต่สป็อกเนี่ยสามารถที่จะ อยู่เหนือชาววัลแคนขึ้นไปอีกนะครับประเด็นก็คือว่าในหนังเรื่องนี้กำลังเล่าถึงเหตุการณ์ที่สป็อกเนี่ยไปเจอเรื่องราวบางเรื่องที่ไม่สามารถจะอธิบายได้นะครับสป็อกเรียกภาพในจินตนาการหรือเขาใช้คำว่านิมิตนะครับ นิมิตในการเห็นเทวทูต สป็อกเนี่ยเป็นชาววอลแคนที่เชื่อในตรรกะเหตุผล ดังนั้นในเรื่องความเชื่อแบบเทวทูตเนี่ยเป็นอะไรที่เขาพยายามที่จะหาคำตอบมากๆ แล้วทุกครั้งที่ก่อนจะมีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นเนี่ยสป็อกก็จะเห็นภาพนิมิตเป็นเหมือนความฝันเกี่ยวกับเทวทูตที่มีปีกนะครับ เขาก็เลยรู้สึกสับสนว่า ตรรกะและก็ความคิดที่สืบทอดกันมาเนี่ยว่ามันสามารถที่จะคำนวณการเกิดขึ้นกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลได้ แต่ทำไมหลายเหตุการณ์เนี่ยเขาจึงต้องอาศัยการชี้นำจากเทวทูต เทวทูตจะมาปรากฏกายเพื่อที่จะบอกลางบอกเหตุว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นให้เขาไปแก้ไขให้เขาไปหาทางป้องกัน อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สป็อกเนี่ยพยายามที่จะทำความเข้าใจในลักษณะของความคิด และสิ่งที่ตามมาก็คือตัวสป็อกซึ่งเป็นอัจฉริยะทางความคิดเนี่ย ก็ทุ่มเทคำนวณใช้ความรู้ความคิดทุกอย่างเพื่อที่จะมาหาสาเหตุในการที่ทำไมเขาถึงได้รับการสื่อสารกับเทวทูตนะครับ เรื่องราวก็ดำเนินไปจนสป็อกเองนี่นะครับก็มีพี่สาวนะครับพี่สาวซึ่งเป็นพี่สาวบุญธรรมซึ่งมีความขัดแย้งกันตั้งแต่วัยเด็กนี่นะครับไม่ถูกไม่ลงรอยกันนะครับพี่สาวเนี่ยเป็นชาวโลก ในวัยเด็กๆเนี่ยพี่สาวนะครับพยายามที่จะ สอนให้สป็อกเนี่ยเข้าถึงการใช้ชีวิตผ่านอารมณ์และความรู้สึกในแบบที่เป็นมนุษย์เพราะตัวสป็อกเองเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งระหว่างคุณแม่ที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์กับคุณพ่อที่เป็น ชาววาลแคนนะฮะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีอำนาจคนหนึ่งในชาววอลแคนเลยทีเดียวสป็อกก็เป็นลูกครึ่งที่ผมว่าก็เหมือนพวกเราในปัจจุบันนี้นะครับเป็นลูกครึ่งระหว่างความคิดกับความรู้สึก ไม่แน่ใจว่าชีวิตในช่วงเวลานี้เนี่ยจะต้องเอาความรู้นำหรือว่าเอาความรู้สึกนำแต่ปัญหาของคนที่ติดอยู่ในความรู้มากๆเนี่ยคือพยายามจะคิดในแบบเป็นเหตุเป็นผลนะครับพยายามที่จะไม่ใช้ความรู้สึกในการตัดสิน แต่ปรากฏว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกเราในดาวเคราะห์โลกเรานี่นะครับส่วนใหญ่แล้วนี่นะครับเขาสามารถที่จะผสานเอาความรู้สึกกับความรู้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันแต่เวลาที่เขาจะตัดสินใจเลือกทำบางสิ่งบางอย่างหรือเลือกบางสิ่งบางอย่างที่มันมีผลกระทบต่อชีวิตมากๆเนี่ยนะครับ เขาจะสามารถใช้อารมณ์ความรู้สึกที่ มีระดับย่านความถี่ที่เหนือกว่าบุคคลทั่วไปนะครับเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณด้านบวกในระดับของจิตเหนือสำนึกนะครับ มันจะมีความแม่นยำในการที่จะ เลือกเหตุการณ์เลือกการตัดสินใจที่สอดคล้องกับความเป็นไปได้ในอนาคตที่จะทำให้การเลือกในวันนี้ส่งผลดีในวันข้างหน้า อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกจิตนะครับ ฝึกจิตที่จะเข้าถึงความถี่ที่มันละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้ตัว สป็อก เองเนี่ยพยายามที่จะค้นหาคำตอบจนเขารู้สึกว่าถ้าเขาใช้ความคิดมากๆเนี่ย เขาจะต้องกลายเป็นคนโรคจิตแน่ๆเลย เพราะว่าสมองเวลามันใช้ความคิดมากๆเนี่ยมันจะไปปิดการทำงาน มันทำให้เราอ่อนแอแล้วก็อ่อนล้าลงนะครับ สป็อกก็เลยหาวิธีการในการที่จะ หาเครื่องมือในการที่เขาจะ ได้หลุดออกจากวังวนของความคิดนี้แล้วก็ได้คำตอบ สุดท้ายตัว สป็อก เองเนี่ยก็ยอมรับว่าในหมู่ดาวในหมู่จักรวาลอันกว้างไกลเนี่ย มีเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งนี่นะครับที่สามารถใช้กระแสจิต ที่จะเข้าไปร่วงรู้ที่มาที่ไปของเหตุต่างๆได้นะครับ สป็อกก็เลยพยายามติดต่อกับพี่สาวบุญธรรมเนี่ยเพื่อให้เดินทางไปยังดาวเคราะห์นี้ สิ่งที่ผมได้ดูซีรีส์ตอนนี้นะครับก็เหมือนกับตัวเองได้เข้าใจคำตอบอะไรบางอย่างในการผสมผสานระหว่างความคิดกับความรู้โดยเฉพาะความรู้สึกที่ผ่านระบบจิตนั่นเองนะครับ ตัดบทไปที่ดาวดวงนั้นซึ่งบุคคลที่อาศัยอยู่ในดาวที่สป็อก ต้องการจะให้พี่สาวพาไปแล้วก็ไปรับความช่วยเหลือเนี่ยปรากฏว่าที่ดาวดวงนั้นนั่นเอง มี ชนพื้นเมืองของดาวนั้นที่มีความสามารถในการที่จะเชื่อมโยงระบบจิต พูดง่ายๆอาจจะเหมือนกับการสามารถที่จะรู้วาระจิตผู้คน อันนี้เป็นธรรมชาติของดาวเคราะห์นี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไป ช่วยในเรื่องของความเชื่อนะครับของคนที่ตกอยู่ในความทุกข์คนที่ตกอยู่ในสภาพที่มันชีวิตไม่โอเคได้นะครับ พอสป็อกไปถึงเนี่ย คำพูดหนึ่งที่สป็อกพูดขึ้นมาก็คือว่าเขาจำเป็นที่ต้อง อาศัยความรู้สึกในระบบจิตเพื่อที่จะต้องการคำตอบเขายอมรับความจริงว่า สิ่งที่เขากำลังหาคำตอบนั้น การใช้ความคิดแล้วก็ตรรกะเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เขาได้รับคำตอบที่ต้องการนะครับคำตอบที่จะเชื่อมโยงว่าทำไมสิ่งนั้นจึงเกิดมันเกิดเพราะอะไรและทำไมสิ่งนั้นจึงทำให้เกิดสิ่งต่อไปก็คืออนาคตที่มันดีหรือไม่ดีนะครับสป็อกก็ต้องการที่จะได้รับคำตอบเรื่องนั้นเรื่องราวก็เล่าไปถึงจุดที่เดินทางไปยังดาวดวงนั้นแล้วก็เข้าไปรับการ เชื่อมโยงระบบจิตนะครับ ชนพื้นเมืองของดาวดวงนั้นก็เข้าไปในระบบจิต ที่เห็นนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ Amazing มากเพราะว่า ในตอนนี้ของ Star Trek นี่นะครับก็นำหยิบยกเรื่องราวที่ผ่านไปตั้ง สามสิบถึงสี่สิบ ปีซึ่งเคยสร้างไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้เห็นแนวความคิดว่าทางฝั่งตะวันตกเองเนี่ย ก็มีความเชื่อในเรื่องของการใช้ ระบบจิตเข้ามาช่วยแก้ปัญหาควบคู่ไปกับความรู้นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะยืนยันเอาตรรกะแล้วก็ความรู้ในการ แก้ปัญหาซะทีเดียวนะครับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย จุดประสงค์ของความรู้ จุดประสงค์ของการสร้างชุดความรู้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมนุษย์สร้างขึ้นมาก็เพื่อแก้ไขสิ่งรอบตัวที่ไม่แน่นอน สิ่งรอบตัวที่ไม่แน่นอนอย่างเช่นกลางวันกลางคืนนะครับทำไมเราต้องมีกลางวันทำไมเราต้องมีกลางคืน มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่เกิดตรรกะตั้งคำถามว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะ อยู่ในช่วงเวลากลางคืนในแบบกลางวันก็คือมันมีแสง นั่นเป็นที่มาในการส่งต่อในการสร้างชุดความรู้ในการที่จะสร้างแสงสว่างนะครับอารยธรรมของมนุษย์ มันเริ่มต้นตั้งแต่เราสามารถที่จะจุดคบไฟดวงแรกขึ้นมาอุบัติขึ้นบนโลกนั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างอารยธรรม ความรู้จุดระเบิดจากแสงสว่างณตรงนั้นทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นในที่มืดสามารถที่จะ ใช้เวลาในตอนยามค่ำคืนนี้นะครับในการถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ในชีวิตจากรุ่นสู่รุ่นนะครับล้อมกองไฟกันแล้วก็เล่าเรื่องราวการออกไปล่าสัตว์ทำให้มนุษย์เผ่าพันธุ์เรานะครับสามารถที่จะเรียนรู้ประสบการณ์จากผู้อื่นได้จากคำพูดจากคำบอกเล่า แสงสว่างดวงแรกที่จุดขึ้นนั้นเกิดจากความพยายามของมนุษย์อย่าง ยาวนานในการที่จะสร้างแสงสว่างในความมืดนั่นเองแต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์สร้างได้เนี่ย เราเรียกว่าภูมิปัญญา ภูมิปัญญาเนี่ยมันเป็นรอยต่อการเชื่อมโยงระหว่างความรู้กับความรู้สึกดื่มด่ำอันล้ำลึกและมันจะไปเชื่อมโยงเอาคำตอบบางอย่างซึ่งมันอธิบายไม่ได้โดยคนทั่วไปแล้วอาจจะใช้คำว่าบังเอิญเกิดขึ้นบังเอิญไปเข้าใจเรื่องนี้บังเอิญทดลองทำเรื่องนี้แล้วเกิดผล แต่ในระดับของชุดความรู้ที่เหนือขึ้นไปกว่าความรู้ที่มนุษย์เข้าใจ ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่คำว่าการเชื่อมโยงกับชุดความรู้ที่เหนือกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้นั่นเองเราอาจจะเรียกนั้นว่า ปัญญาญาณไร้ขีดจำกัดก็ได้ซึ่งปัญญาญาณไร้ขีดจำกัดนี้มีอยู่ในทั่วไปจักรวาลหรืออยู่ในอากาศนั่นเองนะครับ ที่ผมหยิบยกเรื่องราวบางส่วนของซีรีส์ชุด Star Trek แล้วก็เรื่องราวของ Spock เผ่าพันธุ์วาลแคนขึ้นมาเนี่ย ผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามนุษย์เราในยุคปัจจุบันเนี่ย จะเหมือน ชาววาลแคนในภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปทุกทีนะครับเราพยายามที่จะเข้าถึงความรู้ใหม่ๆด้วยความหิวกระหาย และเราพยายามที่จะเอาความรู้นั้นมาแก้ไขปัญหาชีวิตของเรา และสิ่งที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ในช่วงเวลานี้ ผมคิดว่าก็คงไม่ต่างกับตัวสป็อกเอง ที่ก่อนหน้านี้เขาพยายามระดมความคิด เขาพยายามจะนำความรู้ต่างๆเนี่ยมาแก้ไขปัญหาว่าทำไมเขาต้องเจอเทวทูต และเทวทูตพาให้เขาได้ไปเห็นจุดจบของจักรวาล เขาพยายามที่จะสืบสาวราวเรื่องว่า แล้วทำไม มีอะไรที่เป็นเจตนาจึงจะต้องเอ่อเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในจักรวาลทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งความรู้ที่เขามีทั้งหมดนั้น มันไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ เพราะตัวของสป็อกเองก็ได้รู้ในภายหลังว่า เทวทูตที่เกิดขึ้นนั้นมีเจตนารมณ์บางอย่าง ซึ่งไม่ได้ใช้ตรรกะและความรู้ในการตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น แต่เทวทูตหรือภาพนิมิตที่เขาเห็นนั้น สป็อกได้เข้าไปรู้ความจริงบางอย่างว่า เบื้องหลังการตัดสินใจเลือกในการที่จะทำหรือไม่ทำบางสิ่งนั้น อาศัยความรู้สึกและอารมณ์ในแบบที่มนุษย์ใช้นั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวสป็อกเองเนี่ยก็เลยยอมรับความจริงว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาชุดความรู้ไปแก้ไขจากสิ่งที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากอารมณ์ความรู้สึก ชีวิตคนเราก็เหมือนกันกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ชีวิตเราในปัจจุบันก็คือผลลัพธ์ในการตัดสินใจเลือกจากอดีต และการตัดสินใจเลือกจากอดีตของเราเกือบทั้งหมด เรียกว่าประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราใช้อารมณ์และความรู้สึกในการตัดสินใจเลือก เราไม่ได้ใช้ตรรกะและความรู้ ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดนะครับ ถามว่าเราจะแก้ไขยังไงกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เราเอาความรู้มาแก้ไขไม่ได้ แต่เราต้องอาศัยความรู้ในการแก้ไขปัญหา แต่เราไม่สามารถที่จะเอาความรู้นำเท่านั้นเอง แล้วใช้อะไรนำ เราต้องใช้ความรู้สึกที่เหนือกว่าเดิม ที่เราเรียกว่าตัวตนที่เหนือกว่า หรือว่าตัวตนที่แท้จริงนะครับ ตัวตนที่แท้จริงก็คือตัวตนที่เราเรียกว่าจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะครับ เป็นจิตวิญญาณที่อยู่เหนือตรรกะความคิด สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเข้าถึงจิตวิญญาณที่อยู่เหนือตรรกะและความคิดในแบบมนุษย์ทั่วไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะครับ คุณภาพในการตัดสินใจของเราเนี่ย คุณภาพในการเลือก ในการที่จะดำเนินชีวิตเนี่ย มันก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพราะว่า ตัวจิตวิญญาณเนี่ยที่มันไม่เกาะกลุ่มอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกในแบบที่มันไม่ละเอียด ในแบบที่มัน ติดอยู่กับความขุ่นข้องหมองใจ ติดอยู่กับการเลือกแค่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ย มันจะไปเห็นความจริงที่เหนือกว่านั้น และเมื่อเราเห็นความจริงที่เหนือกว่านั้น เราจึงเอาความจริงสูงสุด ที่เรียกว่าสัจธรรมชีวิตนั้นเป็นตัวอ้างอิงเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ บ่อยครั้งนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเราจะเห็นว่าเขาตัดสินใจ เลือกทำบางสิ่งในตอนเริ่มต้นซึ่งดูเหมือนว่ามันมีแต่ขาดทุนมันไม่ได้สร้างสรรค์เรื่องเงินทองเลยแต่สุดท้ายเขาได้กลายเป็นอภิมหาเศรษฐีทำไมเขาถึงกล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คิดว่าต่อไปมันจะเจริญรุ่งเรืองก็เพราะว่าสัญชาตญาณที่เขาพัฒนามาดีแล้วในระดับของจิตวิญญาณมันยกระดับขึ้นและมันไปเชื่อมโยงความจริงว่าในอนาคตมนุษยชาติทั้งหลายต้องการแอปพลิเคชันแบบนี้ต้องการบริการแบบนี้ต้องการวิธีการในการแก้ปัญหาแบบนี้แต่ในช่วงที่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจถ้าเขาตัดสินใจทำสิ่งนั้นเขาจะต้องเผชิญกับการต่อต้านเขาจะต้องเผชิญกับความไม่เห็นด้วยเขาจะต้องเผชิญกับความไม่รู้ซึ่งมันก็จะทำให้รายได้รายรับและวิธีการใช้ชีวิตของเขานั้นมันลำบากอยู่ในบางช่วงแต่เมื่อตอนที่มนุษย์รู้ตัวแล้วว่าต้องการแอปพลิเคชันนั้นต้องการสินค้าและบริการนี้นะครับเพราะเหตุการณ์โลกมันเปลี่ยนไป ถ้าเขาสามารถที่จะยืนหยัดทำสิ่งนั้น มาอย่างยาวนานพอจนเป็นที่รู้จัก มันก็เป็นเวลาของการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ซึ่งคนอื่นตามไม่ทันนะครับดังนั้น เวลาที่เราเกิดปัญหาและวิกฤตขึ้นมาเนี่ยนะครับ การเอาความรู้เพียวๆเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาชีวิตเนี่ยมันคงไม่ดีพอ มันต้องเรียนรู้ในการที่จะเข้าไปถึงตัวตนในระดับของจิตวิญญาณให้มันลึกขึ้นลึกขึ้น อย่างแรกเลยก็คือเราต้องย้อนกลับเข้าไปดูว่าที่เราต้องเป็นแบบนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากเราใช้อารมณ์ความรู้สึกในแบบไหนเป็นประจำในชีวิต มันเกิดจากเรา มีพฤติกรรมมีอุปนิสัยอะไรบางอย่าง ที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อนว่าเราเป็นและอุปนิสัยบางอย่างนั่นแหละมันเกิดการกระทำซ้ำๆจนทำให้เกิดผลลัพธ์ในแบบเดิมๆและเราก็ไม่พึงพอใจ ถ้าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆแบบเนี้ยที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะครับก็เป็นการยากในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการสร้างพฤติกรรมอุปนิสัยใหม่ๆที่สอดคล้องกับผลลัพธ์หรือว่าแนวทางชีวิตที่เราต้องการ ผมจึงรู้สึกว่าโลกในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เราจะต้องสร้างสมดุลครั้งใหม่ขึ้นมาสู่ชีวิตของเราสมดุลครั้งใหม่นี้ก็คือเราจะต้องรู้จักสมมุติภายนอก เงินทองเป็นสิ่งสมมุติแต่เราก็ต้องใช้สมมุติให้ถูกต้อง บ้านทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างตำแหน่งหน้าที่การงานทุกอย่างอำนาจจากการทำงานทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่เกิดชั่วครั้งชั่วคราว มันสมมุติเพื่อให้เราใช้ได้ถูกต้องถ้าเรามีอำนาจเรามีการเงินที่ดีและเรามีปณิธานในการที่จะ ทำให้ชีวิตตัวเองและชีวิตผู้คนเนี่ยได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะใช้สมมุติข้างนอกเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์กับชีวิตได้โดยที่เราไม่ต้องไปปฏิเสธความร่ำรวย ไม่ต้องไปปฏิเสธการมีอำนาจมีชื่อเสียงหรือการยอมรับถ้าสิ่งเหล่านั้นมันเข้ามาเติมเต็มชีวิตและสิ่งที่สองที่เราต้องปรับสมดุลก็คือสมดุลที่ต้องสร้างมาจากภายใน เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิถีในการที่จะเข้าไปสู่จิตวิญญาณอันล้ำลึกของเราผ่านการฝึกฝนจิต ผ่านการทำสมาธิแล้วก็ผ่านการใช้ชีวิตในแนวทางที่มัน balance ระหว่างจิตวิญญาณภายในกับสิ่งสมมุติภายนอก วันนี้มันคงหมดยุคไปแล้วนะครับในการที่เราจะแบ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโลก เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมนะครับ แล้วก็แบ่งแยกคนออกเป็นสองประเภท คือคนที่คลุกอยู่ในโลกกับคนที่ ทิ้งโลกแล้วก็ไปเข้าสู่การปฏิบัติฝึกฝนจิตที่เรียกว่าหาแสวงหาทางธรรมอะไรแบบนั้นนะครับ วันนี้เราจะต้องปรับสมดุลครั้งใหม่ของชีวิตก็คือทำอย่างไรจะให้ชีวิตของเราเนี่ย มายืนอยู่ในจุด ตรงกลาง balance ระหว่างโลกสมมุติที่เราต้องอาศัยสมมุติโดยที่เราไม่ทุกข์นะครับ ถ้าจะรวยก็รวยแบบมีความสุขรวยจากการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งมันเกิดจากความตระหนักรู้และความเข้าใจภายใน หรือว่าถ้าจะมีชีวิตแบบที่มุ่งโฟกัสเป็นเรื่องของการเข้าใจโลกภายใน หรือเรียกว่าเป็นทางธรรม เราก็ไม่ควรที่จะทิ้งโลก เพราะว่าโลกก็เป็นเครื่องอาศัยที่จะให้จิตได้เรียนรู้ ถ้าจิตเรียนรู้จิตเข้าใจความเป็นจริงได้เหนือกว่าระดับความคิดที่เราเคยใช้มา วิถีแห่งการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นจากการใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ ควบคู่ไปกับการใช้ความรู้ที่ถูกต้องวันนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่แล้วนะครับว่าการใช้ความรู้เพียงอย่างเดียวเข้าไปแก้ปัญหาลำพังแต่จะทำให้เกิดปัญหาหนักขึ้น เพราะว่า มนุษย์ได้รับปัญหา ทุกวันนี้ก็เกิดจากมนุษย์เนี่ยใช้ความรู้เป็นหลัก และความรู้ที่ถูกใช้โดยไม่สอดคล้องกับอารมณ์ด้านบวก อารมณ์ที่มัน ทำให้ วิจัยพัฒนาแต่สิ่งดีๆออกมา แต่เราดันไปวิจัยและพัฒนาสิ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเราติดลบ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราใช้ความรู้และปัญหาทุกอย่างในปัจจุบันก็เกิดจากความรู้เพียวๆที่มันไม่เกิดความสมดุลกับอารมณ์ความรู้สึกที่มันสูงส่งในจิตวิญญาณของมนุษย์นั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและฟังไลฟ์นี้นะครับ และพบกันใหม่กับผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ